สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูชญาธรอ่อนสา ครูผู้สอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 โรงเรียนอนุบาลเพชรบูรณ์ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมาแนะนำนวัตกรรมการสอนคลังน่ารู้หนูน่าเรียน by ครูจ๋าค่ะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมการสอนในรูปแบบ on demand ที่สร้างสรรค์โดยการใช้บทบาทสมมุติของครู ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ของเด็กปฐมวัยค่ะ เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ตั้งแต่ปี 2563 จนถึงปัจจุบัน ที่ส่งผลให้จังหวัดเพชรบูรณ์ ยังมีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง และมีแนวโน้มที่จะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น ประกอบกับมติคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้มีคำสั่งให้สถานศึกษางดการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ แต่เพราะการเรียนรู้ยังคงต้องดำเนินอยู่ แม้นักเรียนไม่สามารถไปโรงเรียนได้ตามปกติ ทำให้ต้องใช้รูปแบบการเรียนการสอนที่หลากหลาย ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ทางโรงเรียนอนุบาลเพชรบูรณ์จึงได้ถือปฏิบัติตามคำสั่งของจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ให้งดการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 เป็นต้นมา วัตถุประสงค์ 1. เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 2. เพื่อให้ผู้เรียนมีพัฒนาการทั้ง 4 ด้านเหมาะสมกับวัย 3. เพื่อให้ครูมีรูปแบบในการจัดการเรียนการสอนเฉพาะตนเองที่ปรับรูปแบบตามสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในฐานะครูผู้สอน คุณครูได้จัดการเรียนการสอนตามนโยบายของโรงเรียนทั้งสองรูปแบบได้แก่ 1. การสอนแบบ on demand โดยครูจัดทำคลิปการสอนตามสาระสำคัญ ในหน่วยการจัดการเรียนรู้ในแต่ละสัปดาห์ บูรณาการสู่กิจกรรมหลัก 6 กิจกรรม จากนั้นตัดต่อคลิปการสอนลง YouTube ในช่อง ABP คิดโรงเรียนอนุบาลเพชรบูรณ์ และอีกช่องทางหนึ่งคือช่องของชญาธรอ่อนสา 2. การสอนแบบ on hand โดยครูได้จัดเตรียมแบบเสริมประสบการณ์ ใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์ และแบบฝึก โดยการแนะนำการทำใบงานต่างๆนี้อยู่ในช่วงท้ายคลิปของการสอน on demand ในแต่ละวัน ครูจึงได้กำหนดองค์ประกอบการสอนโดยใช้นวัตกรรมคลังน่ารู้หนูน่าเรียน by ครูจ๋าดังนี้ค่ะ องค์ประกอบที่ 1 ด้านสถานการณ์หรือสถานที่ทั้งในรูปแบบจริงและการจำลอง ซึ่งการเลือกสถานที่ หรือการจำลองสถานการณ์นั้น ให้เป็นไปตามความเหมาะสมของหน่วยการเรียนรู้ เช่นหน่วยข้าว คุณครูก็ใช้ทุ่งนา การดำนา หน่วยวันเข้าพรรษา ครูก็ใช้สถานที่วัด โดยใช้วัดเพชรวรารามนะคะ ส่วนหน่วยวันเฉลิมพระชนมพรรษา ใช้สถานที่บริเวณจัดตกแต่งพระบรมฉายาลักษณ์ ทำให้เด็กได้เกิดการปฏิบัติจริง หน่วยวันแม่นะคะ องค์ประกอบที่ 2 สื่อที่ใช้ในการประกอบการแสดง ส่วนใหญ่จะเน้นสื่อที่เป็นของจริงหรือใกล้ตัวเด็ก เช่น การเช็คชื่อเด็กคุณครูก็จะปรับเปลี่ยนการแต่งกายเพื่อกระตุ้นความสนใจของเด็ก การทำนาครูก็จะพาเด็กๆไปทำนาในท้องทุ่งนาจริง การปรุงอาหารที่ทำจากข้าวนะคะ และก็เครื่องสังฆทานดอกไม้ที่จะนำไปถวายพระสงฆ์เป็นต้น เพื่อให้เหมาะสมและสอดคล้องกับสถานการณ์นั้นๆ และองค์ประกอบที่ 3 ผู้แสดงโดยครูหรือออกแบบการเรียนรู้โดยครู จะแต่งกายให้เหมาะสมกับสถานการณ์และสถานที่ต่างๆที่ได้ไปจัดกิจกรรม เช่น ถ้าคุณครูได้เช็คชื่อ คุณครูก็จะ นำชุด ยอดมนุษย์หรือสิ่งต่างๆที่เด็กๆชอบเพื่อกระตุ้นความสนใจ ในกิจกรรมหน่วยฤดูฝน คุณครูก็จะ นำการแต่งกาย ล่มและชุดฤดูฝน ชุดไปทำนา ชุดไปวัด ชุดไทยจิตรลดาสำหรับการถวายพระพร ทั้งนี้เพื่อความสอดคล้องและเหมาะสมกับการแสดงบทบาทสมมุติต่างๆ สิ่งสำคัญที่ครูจะต้องถ่ายทอดคือการแสดงอารมณ์ อาการสีหน้า รวมถึงลักษณะการพูดที่เหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆด้วยนะคะ ส่วนการดำเนินงานการพัฒนาเริ่มจากคุณครูได้วางแผนทำงานโดยการศึกษาแผนการจัดประสบการณ์ของระดับประถมวัย 2. เขียนแผนใหม่ในรูปแบบ on demand โดยกำหนดรูปแบบการสอนโดยการแสดงบทบาทสมมติ เข้าไปในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ และดำเนินการสอนตามคลิปการสอน 3. ดำเนินการอัดคลิปการสอนโดยใช้องค์ประกอบของนวัตกรรมคลังน่ารู้หนูน่าเรียน by ครูจ๋า และ 4. ทำการตัดต่อลง YouTube โดยกำหนดเวลาการเผยแพร่ ส่งคลิปการสอนตามตารางที่กำหนดไว้ มีการวัดประเมินผลความเข้าใจเกี่ยวกับคอนเซปต์ในการเรียนรู้จากการให้เด็กได้ฝึกปฏิบัติจริง ประเมินตามสภาพที่แท้จริงของการศึกษา เนื่องจากเราอยู่ในสถานการณ์การแพร่เชื้อโรคโควิด -19 ตรวจสอบความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาสาระ การประเมินจะมีผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการประเมิน การตรวจสอบความเข้าใจในเนื้อหาสาระการเรียนรู้จากผลงาน ที่เด็กๆส่งมาในไลน์กลุ่มของชั้นเรียนอนุบาลปีที่ 3/4 เช่นการทำดอกมะลิ การเล่าเรื่องจากภาพในหัวข้อแม่ของหนู การทำนา และดูจากการทำแบบเสริมประสบการณ์ที่ครูให้ทำท้ายคลิปการสอน ผลงานที่เกิดจากการดำเนินงานด้านนวัตกรรมการสอน คลิปคลังน่ารู้หนูน่าเรียน by ครูจ๋าทำให้เด็กเข้าใจคอนเซปต์ของการเรียนรู้ได้ดีกว่าสอนแบบเดิม เด็กๆเรียนรู้จากการดูครูแสดงปฏิบัติตามครูได้ สามารถปรับเปลี่ยนสถานการณ์ใหม่ๆ ให้มีความหลากหลายและแปลกใหม่ อีกทั้งยังเหมาะสมกับการเรียนรู้ในสถานการณ์การเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 จุดเด่นของการสอนที่ใช้สถานการณ์จริงคือสื่อของจริง การแต่งกายในชุดต่างๆ มีวิธีการสอนที่หลากหลายรูปแบบ เพื่อสร้างจุดสนใจกระตุ้นให้เด็กได้เข้ามาเรียนรู้ ตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่า โรงเรียนหยุดได้แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้นะคะ คุณครูเองในฐานะเป็นผู้ให้การเรียนรู้ ก็ไม่ได้หยุดพัฒนาการสอนของตัวเองเช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ